เกียร์ใหม่นะครับ8 speed นะครับของ Isuzu นะครับทำงานควบคู่กับระบบเครื่องยนต์นะครับ Max Force ของเรานะครับ 2.2 นะครับว่ามีอัตราเร่งดีขนาดไหน แล้วก็มีระบบการใช้งานยังไงบ้างนะครับ มีแบบพิเศษยังไงบ้างนะครับ ที่ไม่เหมือนเกียร์ออโต้ทั่วไปในรถกระบะนะครับ จะให้ลองดูวันนี้นะครับ โอเค ไปกันจ้า นะครับลองเลยนะครับเกียร์ออโต้8 speed ของเรานะครับ ก็คือจริง ๆ แล้วคือเกียร์ออโต้เนี่ย ง่ายๆเลยครับ D นี่คือเดินหน้านะครับ เราจะมาลองเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเร็วของรถนะครับ อัตราต่อเนื่องการทดเกียร์อะไรต่างๆนะครับ ว่าเป็นยังไงมันราบรื่นแค่ไหนนะครับไปข้างนอกเลย ระบบของเราค่อนข้างที่จะนิ่มนวลนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมลองถนนใหญ่ให้ดูเลยนะครับ มาดูความนิ่มนวลในการลอยต่อของเกียร์นะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะครับ8 speed ของเรานะครับผมนะครับจะมีเกียร์บอร์ดเป็นเกียร์ D เห็นไหมครับ เป็นเกียร์ออโต้ปกตินะครับ เรายังไม่ได้มีระบบอะไรเข้ามานะครับ ก็ถ้าขับเป็นสภาวะรถติดๆอะไรประมาณนี้ครับ ติดขัดหรือว่ายังไงเนี่ยครับก็ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ถ้าเกิดขับนอกเมืองระยะทางยาวๆนะครับประมาณ 18 กิโลเมตรต่อลิตรครับรอยต่อของเกียร์จะค่อนข้างที่จะราบเรียบนะครับ ไม่มีการกระตุกอะไร มาถึงความพิเศษของเกียร์ออโต้เรานะครับ เราสามารถขับเป็นลักษณะกึ่ง manual แล้วกันนะครับ ตบเข้ามาเข้าหาตัวนะครับเขาเรียกว่าเกียร์เป็น Rev Tronic นะครับผมสามารถเข้าเกียร์ได้นะครับตอนนี้หน้าเกียร์จะโชว์เกียร์ที่เท่าไหร่เอ่ยเกียร์7อยู่ change เกียร์ได้ไหมจะใช้ engine brake ผม change เกียร์ช่วย ผมจะไม่เบรกรถก็จะดึงรถจะไม่เปลี่ยนเกียร์นะครับถ้ารอบเครื่องยนต์ไม่สัมพันธ์กันดูนะครับผม change เกียร์ทั่วไปผมอยากจะขับสนุก แต่บอกไว้ก่อนนะครับการขับแบบนี้นะครับการประหยัดน้ำมันจะหายไปนิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ารอบเครื่องยนต์ไม่สัมพันธ์กับการเปลี่ยนเกียร์กับการใช้น้ำมันรถนะครับนะครับผมเกียร์5ผมไปเรื่อยผมใส่เลยนะครับเกียร์5แล้วนะครับเกียร์6นะครับ เกียร์6ก็เข้าไปแล้วเห็นไหมครับเห็นเกียร์ขึ้นเป็นเกียร์6แล้วใช่ไหมผมสามารถเป็น manual ได้ นะครับ เกียร์7เข้าถึง8ปักไม่ได้ นี่ครับเพราะอะไรรอบเครื่องยนต์ยังไม่สูงพอที่เราจะเข้าเป็นเกียร์8นะครับเห็นไหมครับ ได้แล้วรอบได้แล้วเห็นไหมครับ อยู่ที่รอบเครื่องยนต์ด้วยนะครับ และข้อดีของเกียร์ตัวนี้นะครับในกรณีที่รถจะหยุดนะครับคือเกียร์มันจะลดลงเองอัตโนมัติเห็นไหมครับผมไม่ได้ถอนเกียร์นะเกียร์จะถอยลงเองตามรอบรถนะครับลองให้ดูเลยนะครับไล่ไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ ไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ จนจอดสิ้นสุดนะครับก็จะเป็นที่เกียร์1เรียกว่าระบบ Rev Tronic นะครับเห็นไหมครับพอเราออกตัวปุ๊บออกตัวเกียร์1นะเห็นไหมครับ ผมไม่มีการใส่เกียร์รถมันก็จะตื้ออยู่อย่างนั้นเห็นไหมครับเนี่ยมาคล้ายๆ manual ไหมครับใส่เกียร์2ไปแล้วเกียร์3เห็นไหมครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับ4ผมจะใส่8เลยไม่ได้รอบไม่ได้เห็นไหมครับ มันจำกัดอยู่นะครับก็คือควบคุมด้วยรอบเครื่องยนต์นะครับในการใส่เกียร์ให้สัมพันธ์กัน ข้อดีนะครับความพิเศษนะครับในเกียร์ Rev Tronic ความพิเศษอีกหนึ่งตัวนะครับเรียกว่าระบบ Paddle Shift นะครับผมมันดียังไงล่ะนะครับในกรณีที่เป็นเกียร์ D อยู่เห็นไหมครับ เราก็สามารถทำได้นะครับทำได้2ระบบนะลองแบบแรกก่อนที่เข้าเป็นเกียร์ D อยู่นะครับ สามารถเพิ่มเกียร์นะครับตามรอบ Paddle Shift เนี่ยเพิ่มขึ้นลดลงได้เกียร์7แต่ลดลงได้ไหม change เกียร์ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับผมอยากจะใช้ Engine Brake เนี่ยครับทำได้มันก็ช่วยให้เราเบรกให้ตัวเครื่องดึงได้นะครับบอกนิดนึงนะครับสักระยะหนึ่งครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นระบบปกติ ถ้าเราเข้าไปที่ตัว D ไว้นะครับเห็นไหมครับหายไปปกติแล้ว แต่อยากจะขับสนุกเริ่มต้นตบเข้ามาเป็น Rev Tronic ปุ๊บเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้เหมือนเดิมนะครับผมลดเกียร์ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็น Rev Tronic แล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับเห็นไหมครับ เพิ่มเกียร์มานี่ครับสนุกไหมเราแก้ไขให้ละเราทำสิ่งที่ดีความพิเศษของเกียร์8 speed นะครับ